สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอรรถอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ รถตักเอาใจสาวกคนชอบรถตักแคทนะครับ นี่ฮะวันนี้จะพามาดูนะครับตัวรถตักไซส์เก้าห้าศูนย์นะครับจะเป็นรุ่นตัว K นะครับ คันนี้นะครับคันสีส้มนะครับ ตัว K นี่จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับของญี่ปุ่นนะครับ อ่าแล้วจะเป็นตัว K นะครับจะเทียบเท่าตัว จี ซี ของบ้านเรานะครับ อ่าแต่ว่าตัว จี ซี ของบ้านเราจะเป็นจะเป็นรถที่ผลิตในจีนนะครับ นี่จะเป็นตัว K สเปคญี่ปุ่นนะครับผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ เป็นสเปคญี่ปุ่นที่เขาใช้กันนะครับ แล้วก็จะมีตัว เก้าห้าศูนย์ H นะครับ นี่ตัวเก่าลงมารุ่นหนึ่ง นี่ครับแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับตัว H นี่ก็เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับผม นะครับ ใส่บุ้งกี่ของสองคันนี้นะครับ จะประมาณอยู่ที่สามคิวครึ่งนะครับ สามคิวครึ่งประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เก้าห้าศูนย์ H คันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายรอบคันของสองคันนี้ให้ดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะจงกันทีละคันทีละคันนะครับ ตัว K นะครับตัว K รูปทรงก็จะโค้งมนนะครับ โค้งมนรูปทรงก็จะทันสมัยกว่านะครับ แต่ H นี่ก็จะมีทรงเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ อ่านี่ ทรงก็จะโค้งๆมนๆนะครับ อ่าแต่ว่าตัวนี้นะครับ เออสีเขาอาจจะแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าที่โรงงานญี่ปุ่นนะครับเขา เหมือนกับว่าอารมณ์จะเหมือนกับรถหกล้อสิบล้อบ้านเรานะครับ ที่ว่ารถคันนี้สีไหนเขาถูกโฉลกกับสีไหนเขาจะทำสีนั้นทั้งโรงงานนะครับ คล้ายๆกันนะครับสีโรงงานเขาจะเป็นสีนี้นะครับ อ่าแต่ว่าสีเดิมเขาจะเป็นสีตัว H นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจาะจงกันทีละคันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ตัว H ก่อนเลยนะครับ อ่ะ let's go เริ่มกันที่คันแรกนะครับ CATERPILLAR เก้าห้าศูนย์ H นะครับ นี่ครับผมพาขึ้นไปดูหัวเก๋งกันก่อนนะครับ คันนี้นะครับปีผลิตคันนี้นะครับอยู่ที่ปีประมาณ สองพันแปด สองพันเก้า นะครับ ซีรีส์นี้จะยาวไปถึงประมาณ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับ เก้าห้าศูนย์ H เนี่ยนะครับ ภายในหัวเก๋งของเขานะครับ นี่ผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แล้วนะครับ แอร์เย็นเฉียบนะครับ แผงคอนโซลของเขานะครับ control คู่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าจอแสดงมาตรวัดต่างๆนะครับ นะครับเกียร์ไฮดรอลิกแสดงเกียร์ความเร็วรถต่างๆนะครับวิทยุนะครับ แจนะครับแล้วก็เบรกมือจะอยู่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือขึ้นนะครับไฟเปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่ที่จุดบุหรี่ไม่มีอะไรนะครับ เกียร์ ผลักหน้าผลักหลังเป็นสองสามสี่นะครับ ใช้เป็น manual ก็ได้เป็น auto ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ มาเลือกปรับโหมดได้ ครับ ด้านหลังแผงเครื่องนะครับ สภาพภายในเก๋งถือว่าสวยนะครับ ตีไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับสภาพหัวเก๋งนะครับ นี่ครับแขนบุ้งกี่นะครับให้ดูนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยร้าวนะครับตามโคนบุ้งกี่ตามโคนแขนนะครับ เดิมๆเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ สภาพยาง ถ้ารถรุ่นใหญ่ๆนะครับเอ่อญี่ปุ่นเขาจะไม่ได้ให้เปิดมือแล้วนะครับ เขาจะต้องใช้ตัว เป็นตัวเปิดฝาเครื่องแบบกดอย่างนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลองกดขึ้นให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวปิดปิดเปิดแบตนะครับเวลาหลังใช้งานแล้วก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะครับ กันแบตรั่วนะครับปิดปิดที่ตัว โอ นะครับอันนี้จะเปิดเปิดไฟอยู่นะครับเปิดแบต นี่จะเป็นตัวดันฝาเครื่องเปิดปิดฝาเครื่องนะครับขึ้นลงนะครับ ก็ดันไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเขาจะเปิดออโต้ของเขาเองนะครับดันไปเรื่อยเราก็กดกดค้างไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็จะเพิ่มความสะดวกสบายเวลาเรา maintenance นะครับเปลี่ยนกองเปลี่ยนกอง แล้วเรา service เครื่องนะครับ นี่ก็กดค้างไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกอกอให้นะครับเพื่อความรวดเร็วไม่เสียเวลานะครับ อ่าโอเค เนี่ยเปิดสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเปิดได้กว้างนะครับกว้างขนาดนี้เลยนะครับ อ่าพาขึ้นไปดูเครื่องนะครับ อันนี้จุดเติมน้ำมันโซล่านะครับ นะครับ ออกแบบมาดีนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาไปดูอีกฝั่งนะครับเครื่อง เครื่องคอมมันเร็วเลยนะครับตัวนี้นะครับโมเดล แคทนะครับ ซี เจ็ด นะครับมีกล้องหลังนะครับ นี่ครับ กล้องหลังนะครับ เปิดได้กว้างมากนะครับแผงหลังนะครับ แผงเครื่องยนต์เนี่ยนะครับเปิดได้กว้าง service ง่ายนะครับ สภาพยางก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ยางญี่ปุ่นแท้นะครับ เครื่องก็แห้งๆดีเลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ นะครับราวบันไดก็ สวยงามนะครับ ให้ดูเกียร์เลยนะครับ นะครับ น้ำมันไม่มีรั่วซึมเลยนะครับเนี่ยครับดูจากพื้นได้เลยนะครับ ไม่มีไหลนะครับ พร้อมใช้งานครับ ครับ แขนเขินนี้ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ เดิมทั้งคัน บุ้งกี่ไม่มีผุนะครับ นะครับ เต็มเต็มนะครับเนื้อเต็ม อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝานะครับแล้วเดี๋ยว ผมจะไปลองเทสขับเบื้องต้นให้ดูคร่าวๆนะครับเป็นยังไงไปดูกันครับ แคทคันแรกนะครับ เราจะลองขับกันนะครับ เป็น CAT เก้าห้าศูนย์ H นะครับ control คู่นะครับ ใช้แค่นิ้วใช้แค่นิ้วก็ไปนะครับ ใช้แรงไม่เยอะขับง่ายนะครับเบามือนะครับ อันนี้ผมจะลองแบบไม่เหยียบคันเร่งก่อนนะแบบยกบุ้งกี่นะครับ นี่คือความเร็วปกติของเขานะครับถือว่าเร็วอยู่นะครับ เนี่ยฮะ ลองเอาลงแบบไม่เหยียบคันเร่งนะครับ นี่ผมใช้สอง control คู่กันนะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งแล้วยกแขนดูนะครับ ใช้สอง control เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ เร็วอยู่นะครับ ครับ CAT เก้าห้าศูนย์ H เดี๋ยวเราลองวิ่งกันดูนะครับ ลองวิ่งลองกดตัวดูนะครับ อันนี้ผมใส่เป็นโหมด โหมด manual อยู่นะครับ เนี่ยครับโหมด manual อันนี้เป็นโหมด auto นะครับ สองถึงสี่กับหนึ่งถึงสี่นะครับ เริ่มที่เกียร์หนึ่งถึงเกียร์สี่ เริ่มที่เกียร์สองถึงเกียร์สี่นะครับ อันนี้เป็น manual นะครับ เราเลือกคุมได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดความถนัดของคนขับนะครับ นี่ผมเลือกคุม manual ไว้ก่อนนะครับ อืมต้องปลดเบรกมือก่อนนะครับตะกี้ผมลืมปลด ดันเข้าไปนะครับปลดเบรกมือโอเคแล้วเราก็จะใช้ได้นะครับ นี่ครับ H รุ่นก่อนตัว K นะครับ หรือว่าก่อนตัว จี ซี นะครับ ลองกดตัวลากตัวให้ดูนะครับ ความแรงของปั๊มนะครับ ไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ เราลองดูว่าเขากดไหวไหม สบายนะครับ นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเลยนะครับ ถือว่าสบายนะครับนะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ เดี๋ยวผมลองถอยหลังดูให้ด้วยครับ ลองเทสความแรงของเขาดูนะครับ นี่ผมค่อยๆเหยียบไปนะครับ สบายนะครับ สบายนะครับ เราไปลองเกียร์แบบไกลๆแรงๆกันดูนะครับ ใส่เกียร์สองเดี๋ยวลองไล่เกียร์ให้ดูนะครับคันนี้เกียร์แรงนะครับ เกียร์ครบ ไล่หนึ่งถึงสี่สบายนะครับ อันนี้ใส่เกียร์สองอยู่นะครับ แรงนะครับ แรงนะครับ ใส่แค่เกียร์สองนะครับ นี่เกียร์สองนะครับ หนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง เดินหน้าแล้วนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับ คล่องตัวนะครับ อืม นี่ครับคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ ของตัว H นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ดูคลิปวิดีโอแบบรอบคันละเอียดละเอียดนะครับ ที่ทดลองใช้แบบเต็มเต็มสูบนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ อยากจะส่งรูปรายละเอียดคร่าวๆ เอ้ยรายละเอียดแบบเต็มๆให้เลยนะครับ ไม่คร่าวๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ดูแบบเต็มข้อเลยนะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะครับ ตามที่ขึ้นไว้ด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราดูตัว K นะครับ โอเค let's go
Hmm, c'est heaven ça.
ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้แจ้งไปเบื้องต้นคลิปนะครับ จะเป็นยี่ห้อแคท ตัวเดิมนะครับแคทตัวเดิม รหัส เก้าห้าศูนย์ เค นะครับตัวใหม่ล่าสุดของทางค่ายแคทนะครับ เดี๋ยวสภาพยางก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ รูปทรงโฉมใหม่นะครับ ตามปีนะครับตามปี นี่ครับมีตัวปิดเปิดแบตเหมือนกันนะครับอันนี้เปิดแบตไปแล้วนะครับ ฝาหลังก็ดันเหมือนกันนะครับ นี่ครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ดันได้นะครับ เปิดฝาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ กอเดี๋ยวกอให้นะครับ นี่ครับ เปิดได้กว้าง ขนาดนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนี้ไม่มีผุเลยนะครับ นี่ครับมีกล้องหลังเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ผมให้ดูสภาพเครื่องเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ครับเปิดแผ่นอันนี้สวิตช์ได้กว้างตัวที่แล้วอยู่นะครับ เทอร์โบนะครับ แรงแน่นอนครับตัวนี้ เลี่ยมๆเลยนะครับเงาๆนะครับ นะฮะโอ้ แห้งจัดแห้งจัด เนี่ยผมพาไปดูเครื่องอีกฝั่งนะครับ เนี่ยราวบันดงบันไดไม่มีผุนะครับ แขน ไม่มีรอยร้าวนะครับแขนเดิมจากญี่ปุ่นจากโรงงานนะครับ นี่ก็บุ้งกี่นะครับ เมื่อกี้เขาก็เนื้อเต็มนะครับ นี่ดูจากหน้างานแล้วน่าจะเป็นงานตักยางมะตอยมานะครับจะมีคราบยางมะตอยนิดหน่อยนะครับ เนื้อเต็มเลยนะครับ นะครับไม่มีรอยร้าวเลยนะครับ สวยนะครับสวยนะครับ รูปทรงใหม่นะครับโฉบเฉี่ยวนะครับโค้งมน นะครับตัวใหม่เลยนะครับ CATERPILLAR เก้าห้าศูนย์ เค นะครับ ฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกันครับ ก็เป็นแค่ยางล็อกเนี้ยนะครับแล้วเราก็ดึง ปกติก็ใช้สองมือดึงนะครับแต่ว่าอีกมือหนึ่งผมถือกล้องอยู่นะครับ อาจจะดูรุนแรงนิดนึง นี่ครับ สวยจัดเลยนะครับ ก็เครื่องยนต์นี่กินกินขาดเลยนะครับแคทตัว K นะครับ สวยมากนะครับ รหัสเครื่อง C เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เขามาเร็วนะครับ เครื่องยนต์มาตรฐานยูโรโฟร์นะครับ ควันดำควันไอเสียเนี่ยเขาไม่เขาไม่ปล่อยออกมาเลยนะครับ ขออนุญาตล็อกนะครับ แล้วก็เก็บอย่างเงี้ยนะครับปิดปิดฝาข้างก่อนเวลาเก็บนะครับ แล้วค่อยพับ แผ่นด้านหลังลงมานะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นรอยได้นะครับอาจจะเกิดความเสียหายได้ นะครับเวลา service ก็ง่ายครับเปิดเครื่องกว้างมากนะครับ CATERPILLAR เก้าห้าศูนย์ K นะครับ อ่ะผมไปเดี๋ยวผมไปลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ มีโช้คช่วยนะครับ นะครับสภาพตัว K นะครับ เหมือนยานอวกาศนะครับ <laughs> สวยนะครับสวยนะครับ มีแผงหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ มีเกวัดหมดเลยนะครับ นี่ก็แผงควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะครับไฟเฟิง ระบบ ดี พี โอ ดี พี เอฟ ตรงนี้มีหมดเลยนะครับ ตัวล็อกเนี่ยก็บิดกุญแจนะครับ on ไฟไปแป๊บนึง นี่เบรกมือตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์ เราสตาร์ทให้ไฟมันขึ้นอะไรหมดก่อนนะครับ พอไฟ run ครบก็สตาร์ทเลยนะครับ นี่ครับมาแล้ว เครื่องนิ่มมากนะครับมีกล้องหลังด้วยนะครับนี่ครับกล้องหลัง เครื่องนิ่มมากนะครับแอร์เย็นนะครับ นี่เดี๋ยวผมลองเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลคันเร่งให้ดูนะครับไม่มีควันเลยนะครับ นี่ครับเหยียบเต็มข้อนะครับควันไม่มาเลยนะครับ นี่สไตล์เขานะครับ ตัว K นะครับมาตรฐานยูโรโฟ อ่ะต่อไป เดี๋ยวเราไปลองขับคันนี้กันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาแล้วก็ เดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับว่าขับแล้วมันจะ มันจะดีแค่ไหนนะครับ ไป let's go ลองขับเบื้องต้นกันนะครับ นี้ของตัว K นะครับ เก้าศูนย์ เค นะครับ ก็บุ้งกี่นะครับใช้แค่นิ้วนะครับ นิ่มนะครับอันนี้ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ลองดูความเร็วของเขานะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ถ้าเหยียบคันเร่งนี่จะเร็วปูดปาร์ตกว่านี้นะครับ นะฮะ ถือว่าความเร็วนี่ใช้ได้นะครับ เร็วนะครับเดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งดูนะครับ เหยียบคันเร่งนี่ปูดเลยนะครับ นะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมลองวิ่งให้ดูนะครับลองวิ่งลองกดตัวให้ดูนะครับ ว่าปั๊มของเขายังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะครับผมต้องปลดเบรกมือก่อนนะครับ อ่าโอเค นี่ครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ยกสบายนะครับ เดี๋ยวลองวิ่งถอยหลังให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับลากสบายนะครับ นี้ก็ตัวนะครับตัวลอยนะครับ นี่ครับ หน้าโยนล้อหน้าลอยนะครับ แรงดีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจมาลองรถลองได้เลยนะครับ แรงดีนะครับเกียร์ครบนะครับ นี่ใส่แค่เกียร์สองนะครับ ลองเกียร์สี่เลยนะครับบิดเกียร์สี่ไปเลยนะครับ ไปนะครับ วิ่งไปนะครับ เกียร์ดีนะครับตัว K ครับ นี่ครับเป็นทางเลือกแนะนำเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับชอบรถไซส์ใหญ่แรงๆนะครับ แรงเยอะๆนี่ครับโอ้โห ขับมันขับสนุกนะครับคันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่ออรรถได้เลยนะครับคันนี้ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วนะครับกับการรีวิวคร่าวๆนะครับของรถตักสองคันนี้นะครับ เป็นตัว เก้าส่วน เค กับ เก้าส่วน H นะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามอรรถได้โดยตรงเลยนะครับ สองคันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับสองล้านกลางๆสองล้านต้นๆก็ซื้อได้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็ เก้าเจ็ดสอง เค ก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้เราเอาไว้สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะพามารีวิวเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่ ใหม่นะครับ ใหม่มาก <laughs> นี่เราจบกันที่สองคันนี้ก่อนนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะติดต่อมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับ เก้าห้าศูนย์ H แล้วก็ เก้าห้าศูนย์ K นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ